พี่ๆน้องๆ ช่อง Simon NL channel เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ข่อยสิมาตำส้มบักหุ่ง ตำลาว มึงดูข่อยหัวเราะ มาเด้อ มาเบิ่ง ใส่พริกตามอายุโลด พุ้นแหล้ว ปันว่าเจ้าของจะกินได้ มาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ ตากล้องมาเบิ่งใกล้ๆเด้อ นี่ข่อยใส่พริกจักเม็ดนี่ โอ้ เป็นตาเผ็ดตัวนี้ เบิ่ง ใส่หลายแซ่บหลาย แซ่บจนว่าได้พุ้นแล้ว เข้าโรงพยาบาลซะละ ใส่บักพริก ใส่กระเทียม จักพริก จักพริก จักเม็ดหรอกเด้อ มาเบิ่งพุ้นน่ะ ข่อยเป็นคนกินเผ็ด กระเด็นเข้าลูกตาข่อยซะเด้อน่ะ เบิ่ง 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 โอ้ย พริกเนี่ย จั่งแม่นมันหยาบคักเนาะ นั่นน่ะ เบิ่งพริกข่อยตำ กระเด็นเข้าลูกตา ตากล้องซะเด้อล่ะ ตำไปพร้อม กลืนน้ำลายไปพร้อม <laughs> เอา กระเด็นไปทั่วแล้วบัดทีนี้ วิธีก็ปรุงก็คือใส่น้ำตาลเด้อ ข่อยใส่น้ำตาลเด้ มันเป็นผงชูรสเด้นี่ น้ำตาลเด้นี่พุ้นน่ะ ใส่มันซ้อนหนึ่งโลด เบาหวานบ่ขึ้นดอก ผงชูรสเป็นบ่ แอบใส่ก่อน ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บหลาย ใส่หมดห่อนี่ข่อยก็อยากหัวแล้วเว้ย เอาตากล้องไปถ่ายผงชูรสอีหยังหั่น พี่มาทางพี่ ใส่มะเขือเทศ ใส่ไปก็บ่กินคือเก่าละ เอาแค่น้ำมันซื่อๆ มื้อนี้ข่อยตำส้มบักหุ่ง ใส่กุ้งสด ใส่ปลาเซลมอน เขย่า เขย่า เอาความนัวมันออกมา ความนัวมันอยู่ตรงนี้ แนวจะแซ่บอ่ะ เพีย แนวมันจะแซ่บตัวนี้ ยี่ห้อหยังก็ซ่างมันเถอะ มันอยู่กับคนตำดอกว่า ซิมเบิ่งก่อน เทหลายแท้ ก็นัวอยู่ เจาะ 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 เบิ่ง เบิ่ง พุ้นน่ะ เจาะ เจาะ เจาะไปเจาะมาหามึงเอ้ย ข่อยก็ลืมใส่บักนาว ของเขียง <laughs> ใส่หลายโลด เห็นบ่นี่ ส้มดากออกบ่เนาะ คำไหนที่ว่าพูดไม่สุภาพห้ามเลียนแบบ <laughs> ห้ามเลียนแบบเด้อ คำบ่สุภาพอะนะ บ่ได้แต่ข่อยเด้ เบิ่งเด้อนี่ ใส่บักหุ่ง บ่ทันได้ซิมดอก คิดว่าเจ้าของมือชำนาญแล้วนะวะ พุ้นน่ะ กุ้งสดๆ โตบักเอกเปก โอ้ย ตากล้อง ไปเอาซ้อนให้แหน่ <laughs> บ่มีซ้อน ใส่ตากล้องเอาซ้อน เอามาเร็วเขาตากล้องเอ้ย ตากล้องก็แม่นผู้ใดดอก คุณสามีนี่แหละ ใส่ง่ายค่ะ พุ้นน่ะ จั๊วะ จั๊วะ จะมาเบิ่งใกล้ มาเบิ่งใกล้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ แต่ว่ามันตานัวบ่ พุ้นน่ะ จั๊วะ จั๊วะ สีสันข่อยมันตาแซ่บบ่ จั๊วะ จั๊วะ ตำได้หลาย มันตำได้หลาย ปลาเซลมอนข่อยสิเละ โกลง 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 เบิ่งเด้อ จะเบิ่ง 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 พุ้นน่ะ ตากล้องก็น้ำลายแตก น้ำลายแตน คนตำเพียน้ำลายแตก เดี๋ยวข่อยจะกราบก่อน ข่อยย้อนหยัง ข่อยกินคาครก ซิมดอกว่า บ่ได้กินดอกซิม ซิมแต่ตอนใหญ่ แซ่บแท้ว่า ปะติโท ผู้ใดวะ คือมาตำแซ่บตำนัวแท้ ย่องแต่ของดอกว่า มาเบิ่งข่อยจะเทเบิ่ง เพีย พุ้นน่ะ อยากนำข่อยบ่ อยากนำข่อยบ่ อยากได้ก็บ่ให้กินนำดอก พุ้นน่ะ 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 เอ้ย มาเบิ่งใกล้ๆ เพีย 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 เจ้ามาเบิ่ง เปิด มาเบิ่ง มาเบิ่ง บางคนก็บอกให้ข่อยกินโชว์แหน่ เอา ข่อยจะกินโชว์พวกเจ้าจักสามคำนี่แหละ มาเด้อ มาเด้อ กุ้งบ่เพียง ตากล้องไปไกลแท้ มาใกล้ๆนะเพียง เพีย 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 กินกุ้งโชว์เขาเจ้าก่อน เพิ่นบอกว่าให้ข่อยกินโชว์เบิ่งก่อนนะว่ามันสิเป็นจั่งใด โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันคือแซ่บขนาดนี้ สลัดปลาแซลมอนเหรอ ตากล้องไปไกลเขาพูดเว้ย เขาเจ้าเพิ่นอยากนำบ่นี่นะ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งตากล้องน้ำลายแตก อีกคำหนึ่งเนาะ อีกคำหนึ่งเนาะ เสียลาพี่น้องไป ว้า สะใจอีหลีว่ะ เอาคำใหญ่เนาะ โอ้
Genoeg?
สามคำกับพ่อ ตากล้องหิวน้ำแล้ว ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีพี่น้องที่เขามารับมาชมเด้อค่ะเด้อ มักกับคำขัน กดซับ หรือว่าในติ้งนอง คอมเมนต์กันอีหยังก็ได้เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย